ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่ว
สวัสดีครับพี่น้อง ลุงหนวดอวยส้มแข่วแม่แหละครับผม วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่ร้านยกครกคาเฟ่นะครับผม จะมีของกินแซ่บๆ อย่างมาให้พี่น้องเบิ่ง ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับผม ไปครับผม ไป โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านยกครกคาเฟ่แล้วนะครับ ซึ่งมีหลากหลายเมนูอาหารเลยครับพี่น้อง มาต่อมาห้องกัน ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ดุลนะครับ วีตัส
ครับ สวัสดีครับ นี่เลือกไม่ถูกเลยนะฮะ ว่าจะทานอะไรก่อนดี และจะทานยังไงครับเนี่ย
อ่ะ เราเริ่มเลยดีกว่าอาจารย์ ไปทางไหนดีเรา นี่เลยครับ กุ้งผัดพริกเกลือ
กุ้งแบบว่าเนื้อเด้งๆ นะฮะ
เราไปกันเลยครับ
โอเค ไปเลยครับ
เพื่อนๆ มากินด้วยกัน แซ่บๆ นุ่มๆ กันลุงหนวดนะครับพี่น้อง เด้อ มา
อุ้ย
มาครับ แซ่บๆ นะกันพี่น้อง
กับข้าวนี่โอเคเลยนะ
อ่ะแล้วเราไปผัดชาเพื่อนๆมาเข้ามาใกล้เพื่อนๆเข้ามาใกล้พี่น้องมา ผัดชาดู ถึงพริกถึงขิง
ชานี่เครื่องครบหมดเลยนะ
ใช่ครับต้องพริกไทย
ชาที่นี่นี่ก็มีปูด้วยนะครับ
ใช่ครับมีปูสดๆเชียงใหม่นี่ปูสดเลยนะครับ
ปูสดครับเพราะว่าสั่งตรงมาจาก阿拉斯ก้าเลยนะครับ
ใช่ครับ อะไรครับครัวยกครกคาเฟ่ของเราสดอร่อยบอกเลยว่าต้องมาครับเชียงใหม่ ร้อน
เครื่องแกงชานะชาเป็นเอกลักษณ์มากครับผม
หอมมาก อาหารไทยสดมาก ของดีมากอ่ะไปกันต่อครับอาหารเทียมทอดสมุนไพร อาจารย์ชิมเลยครับอาจารย์ท่านทางปลาดีกว่า
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดงานนะครับผม เอาตรง เราจะไม่เอาเนื้อปลาเราจะชิมสมุนไพรก่อน
เพราะว่าอะไรครับอาจารย์เพราะว่าแบบ เครื่องมันจะหอมขึ้นจมูก
เราจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ชิมเนื้อปลานะครับ เนื้อปลานี่แบบว่า ทอดมาแบบว่าได้กำลังดีเลยเห็นไหมข้างในยังขาวเลย นะครับเป็นชิ้นเลย แล้วก็ น่าจะมีรสชาติในตัวเองด้วยนะครับ
โอ้โหอาจารย์เป็นคนที่ให้อาจารย์เป็นเจ้าของช่องเลยปะเนี่ย
อือหือ
ขอชิม
ตักเข้าเนื้อ
อร่อย
คืออร่อยทุกอย่างอ่ะ
ดีเลยครับดีเลย
นี่เลย ต้มแถวเลยนะ
ลุงหนวดตรงข่าว15มากินกับแบบน้องสีพี่น้อง
โอ้ย
ฝากกดติดตามเนอะกด subscribe
จับร้ายจับร้าย
เนี่ยลุงหนวด15มากินได้กินแสบๆครับพี่น้องคนบ้านเฮานี่ได้กินแสบๆน้ำกันนะพี่น้อง เอาจวดพี่น้องจวดจังหน่อยนะ
จวดจวด
จวดขออนุญาตจวดนะ
จวดจวด ครับผม จวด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 
ไปกันต่อพี่น้องครับเกาเหลารวมทะเล
ตามเข้าเราทะเลครับผม
ผมเล็ง
มี
ปูเลยเนี่ย
ปูปลาหมึกกุ้ง แล้วก็จะเอาแบบลวกก็ได้นะครับหรือว่าเป็นสุกแต่ถ้าเบื่อของจริงต้องสดๆนะครับผมสดๆ
สดจริง ไปพี่น้องแซ่บๆน้ำไก่ก็ลุงหนวดครับผมมันไปไม่หมดมันหมงไม่หมด
ดูสิ รสชาติ ก็จะใส่ปลาต้องใส่ปลาร้าด้วยนะครับ
รสแบบแซ่บๆพี่น้องไปกันต่อพี่น้องครับ มาแซ่บๆน้ำกันคือเก่า อันนี้เป็น
สามชั้นทอดน้ำปลา
สามชั้นทอดน้ำปลานะดูมันดูถึงที่กิน
น้ำปลานี่เป็นใช้น้ำปลาดีเลยนะครับน้ำปลาแท้
อ๋อ
หมัก6 เดือนขึ้นไป
ลุงหนวดกับอาจารย์ดุลกับบ่รอซาครับซิมเลยครับพี่น้องซิมยำแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งครับเป็นจังไดแซ่บบ่พี่น้อง <laughs> แซ่บเอ้ยคือเก่า
ไก่ทอดเกลือสมุนไพรนะครับ
ไก่ทอดเกลือสมุนไพรเป็นจังไดพี่น้องเป็นตะกินบ่เอ้ยแซ่บๆนำกันครับกับอาจารย์ดุลสอง นิ้วนิ้วนี่อาจารย์กินนิ้วเว้ย <laughs> อาจารย์กินนิ้วเข้าไปจังไหนโอ้ยนอกว่าไง แซ่บครับผมแซ่บ แซ่บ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 ครับลูกศิษย์แซ่บผมก็แซ่บเพื่อกันครับอาจารย์สุดยอด
สวัสดีค่ะ เอเชียค่ะ ยังจำกันได้ไหมคะหลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน วันนี้นะคะจะอยากจะฝากช่องของน้องชายสุดที่รักเลยนะคะลุงหนวดอวดให้ส้มแขวฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับ ลุงหนวดอวดให้ส้มแขว ดุดัน ไม่เกรงใจใครกอดสมชัย
ทีวีดีๆครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามฝากกด Subscribe นะครับ ช่องลุงหนวดอวดให้ส้มแข่วในเด้อครับพี่น้องครับแซ่บๆครับผมจวด
ลุงหนวดอวดให้ส้มแข้วเขาเด็ดจริงๆนะฮะ ไม่เชื่อลองตามไปดูที่ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ลุงหนวดอวดให้ส้มแข้ว
ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่ว
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามลุงหนวดอวดให้ส้มแขวด้วยนะคะ ลุงหนวดอวดให้ส้มแขว
พี่น้องไม่เมนูหนึ่งครับต้มแซ่บกระดูกหมู ต้มแซ่บกระดูกหมูมาแซ่บๆน้ำกันคือเก่าครับพี่น้อง ใส่น้ำหลายๆสดฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยยกโคคาเฟ่สุดยอดจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ใดมาเชียงใหม่ครับอย่างห้ามพลาดเลยพี่น้องมา แซ่บครับ
แซ่บเลยครับ แซ่บแซ่บแบบเห็นๆนะไม่ต้องแปลความหมายเยอะ
คือ
เลย
น้ำซุปเขาอะจะเป็นไก่เป็นอะไรก็ได้ กลางและอร่อย แซ่บจากแปดแสนที่เราพี่น้อง ผ่าน อีกหนึ่งเมนูครับเป็น signature ของทางร้านครัวยกครกเลยนะครับผมตำยกครกครับผมพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันครับ
ตำยกครกนี่ก็จะเป็นตำ ไทย
ตำไทย
ไทย ใส่ปลาร้าก็คือตำโคราชนั่นแหละครับ
อ๋อ แซ่บน้ำกันครับ
เส้นมะละกอนี่แบบว่าสวยมาก
อีกหนึ่งเมนูครับตำแซลมอนครับผมมาพี่น้องแซ่บๆครับ มาพี่น้องตำแซลมอนมันแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง เฮ้ยคำนี้ไงเว้ย
อุ้ยปลา
เฮ้ย
เด้ง
เป็นจังไดพี่น้องอุ้ยแซลมอนตัวใหญ่ๆเลยครับผมตอนบักฮุงงามงามลุงหนวดยำยำอุ้ยอย่างติดปากบ่สนใจเลยบักหาลุงหนวดนี่แหม อย่าไปซีเรียสไปต่อครับพี่น้องกันนั่งกินแซ่บๆแอร์เย็นๆครับพี่น้องครับอาหารหลากหลายเมนูครับพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนกุ้ง เอาข้าวจักหน่อยเนี่ยบ่อิ่มบ่อิ่มบ่อิ่ม ตักข้าวใส่เนี่ยโอ้ยบ่อิ่มเด้บ่อิ่มใส่กันต่อโอ้ยแอร์ก็เย็นอากาศก็ดีดีเชียงใหม่สุดยอดเลยครับผมกินอย่างเดียวครับมื้อนี้กินให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมา ใส่ข้าวก่อนใส่ข้าวก่อนโอ้ย มีหลากหลายเมนูอันนี้ก็ตอนอิหยังน้อนะโอ้ยกินหยังลุงหนวด นี่โอ้ยกุ้งผัดพริกนะครับเป็นจั่งใดพี่น้องตอนใหญ่บ่กุ้ง หอมๆเครื่องแกงเครื่องพริกเผาครับพี่น้องครับเป็นตากินเป็นตาแซ่บคือเก่าครับกับลุงหนวดโอ้ที่ส้มแข่วมาพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องอีสานแม่นบ่โอ้ยคนทางบ้านกลืนน้ำลายเฮือกๆเลยว่าโอ้ยนี่ ก็สิพากินพาแซ่บจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานะครับไปเล่นคอนเสิร์ตไสกันนี่ล่ะมีแต่แนวกินแซ่บๆให้พี่น้องมาเบิ่งกันครับผม แซ่บทุกอย่างเลยหลายเมนูเลยเอ้า มีหลายเมนูเลยพี่น้องเอ้า ตำแซลมอนพี่น้องคือเก่าโอ้ยติดใจกับเนื้อแซลมอนอีหลีครับพี่น้องครับเนื้อส้มๆสีงามๆเหมือนกับเนื้อนุ่มๆโอ้ยแซ่บเข้ากันเข้ากันพี่น้อง โอ้ยมีหูข้ามสูตรที่สุดแล้วลุงหนวดนะครับผมเป็นจั่งใดพี่น้องมาเบิ่งลุงหนวดกินแซ่บๆทุกวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะครับก็สิพามากินแนวกินแซ่บๆตามจังหวัดต่างๆเด้อพี่น้อง ของบ้านเฮาก็มีโอ้ยของต่างจังหวัดก็มีหลายครับพี่น้องเบิ่งๆเอ้ยแบบมีความสุขบ่พี่น้องไปกันต่อครับพี่น้องกับอีกหนึ่งเมนูครับผม ปลาทอดสมุนไพรนะครับโอ้ยอย่างที่อาจารย์ดูลเพิ่นบอกล่ะครับมีหลากหลาย รสชาตินะครับเป็นเครื่องพริกเครื่องแกงมันเข้ากันเข้ากันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวๆคือเก่าครับผมบ่ต้องอิหยังมากมายครับผมเนี่ยแซ่บ อันนี้ เกาเหลารวมทะเลครับเป็นจั่งใดพี่น้องตอนกุ้งตอนปูตอนหยังใหญ่ขนาดครับเพิ่นใส่แต่ของดีดีครับกิน ปูสดขนาดพี่น้องบอกเลย สดแบบ800,000เบิ่งๆพี่น้องเบิ่งๆๆกุ้งตัวบักใหญ่เลยโอ้ยสดๆขนาดครับ คือเฮ็ดบาปคนลดน้ำหนักแท้นะครับผมอย่าไปย้านครับกินโลดนะครับ กินได้กินแซ่บๆมันมีความสุขครับแหมลุงหนวดก็กินผักอยู่เดะผักคำใหญ่ๆกินผักสดๆนะครับผักที่นี่อาหารที่นี่สดทุกอย่างเลยครับยกครกคาเฟ่นะครับผมสดอร่อยและมีคุณภาพนะครับแอร์ก็เย็นเย็นพี่น้อง
ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่ว
เป็นยังไงครับพี่น้องแซ่บๆนัวๆกันคือเก่าบ่ครับกับลุงหนวดโอยส่งข่าวได้ครับเด้อพี่น้องกับทุกๆวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะครับกับคลิปของลุงหนวดอวดให้ส่งข่าวฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ และที่สำคัญนะครับพี่น้องเด้อขอบคุณยกครกคาเฟ่ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอาหารอร่อยๆให้กับลุงหนวดอวยส้มข่าวนะครับขอบคุณหลายๆครับผม